ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูล88
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมป๋าจุนสดือจุน ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ที่ดีแบบโคตรเซียนเรียกพ่อ add ไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนจะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างอดาน่าสปอร์พบกับโคลิสปอร์ในศึกตุรกีดิวิชั่น 2 ในเวลา 5 ทุ่มครับ แม้ว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังจะทำผลงานได้ยังไม่ดีนัก แต่ถ้าเทียบกันดูต้องบอกว่าอดาน่าสปอร์เองก็ยังดูเหนือกว่าครับ ทางด้านทีมเยือนที่ฟอร์มยังดูป้อแป้อยู่พอสมควร บวกกับอดาน่าสปอร์เอง เกมในบ้านช่วงหลังก็ทำผลงานได้พอตัวด้วยครับ เกมนี้เชื่อว่าอดาน่าสปอร์น่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้ ป๋าจุนสตือจุนฟันธงมองแล้วเชียร์อดาน่าสปอร์มีโอกาสชนะมากกว่า ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 หรืออย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ